ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีเปลี่ยนลูกบิดคือเปลี่ยนลูกซ่อมลูกบิดกุญแจนะครับพอดี รูกุญแจตัวที่เป็นกลอนนะครับมันเสีย เพราะฉะนั้นเราต้องถอดเปลี่ยนนะครับต้องถอดทั้งลูกตัวลูกบิดด้วยนะครับไม่ถอดตัวนี้ไม่ได้ ถอดเฉพาะตัวนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องถอด ทั้งชุดเลย ขั้นแรกเลยให้เพื่อนสังเกตดูว่าตรงนี้นะครับ อันนี้ลูกบิดด้านในนะครับอันนี้ด้านนอกด้านนอกคือนอกบ้านหรือนอกห้องนะครับนี่ด้านในห้องก็จะมีตำแหน่งที่เราให้เรา กดแล้วก็ดึงลูกบิดออกนะครับ จะมีรูเล็กๆนะครับ ถ้าหาเหล็ก แข็งๆจิ้มลงไปแล้วก็ดึงออกนะครับ ตัวนี้ดึงออกแค่นี้นะครับ นี่ออกได้แล้ว ออกเสร็จแล้วเราก็ งัดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ ก็จะเห็นน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตัวบนตัวล่าง ยิงออกนี่แหวนออกตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เพื่อก็จะดึงออกไปด้านนอกนะครับ แล้วก็ขยับออกนะครับ จะติดเกลียวตัวที่เสียนิดนึง นี่ครับออกมาแล้วครับ
ก็ถอดตัวที่เสียออกนะครับ
อันนี้ผมก็ได้ตัวใหม่มานะครับตัว อันนี้ก็ไปถอดมาอีกตัวที่ สภาพยังใช้ได้ ยังดีอยู่นะครับ ก็มาลองสวมดู ว่ามันพอดีกันไหม นี่ก็ใกล้เคียงครับนิดหน่อยต้องแต่งขอบให้มันให้ลงพอดีนะครับ คือขอบเกินนิดนึงนะครับต้องทำให้ ขอบเข้ากันนะครับให้ขอบพอดีนะครับ เพราะว่าถ้าขอบเกยมานิดนึงมันจะไปติดกับวงกบ ขอบประตูนะครับ มันก็จะเวลาเราปิดมันก็จะชนแก๊กแก๊ก ทำให้กลอนพังอีกง่าย นี่โอเคแล้วนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูตัวนี้นิดนึง นะครับลักษณะ ตัวกลอนข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลา เราจะประกอบ เราก็จะ เอา ตัวที่ถอดเราดึงออกนะครับ ข้างนอกนะครับเอาไว้ เสียบมาจากด้านนอกเหมือนเดิมนะครับ สังเกตดูนะครับให้ตรงเขี้ยวนะครับ ลักษณะของเขี้ยวเขาจะมี เขี้ยวรองรับกันนะครับรองรับกับตรงช่องตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ให้ตรงกันนะครับ แล้วหมุนเราต้องทดสอบว่าหมุนด้านใน ให้ตัว กลอน ขยับถอยด้วยนะครับนี่ก็แสดงว่าเข้าล็อกแล้ว ก็จะประกอบกลับคืนนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆที่ มีปัญหาด้านเรื่องนี้ เพื่อหาช่างที่มาประกอบ ยากนะครับจะลองทำเองดูนะครับไม่ยากนะครับ ก็ไม่ซับซ้อนอะไรมาก ปัญหาใกล้ตัวครับ บางทีตามช่างเรียกช่างมาเปลี่ยนประตูอันเดียว นิดเดียวเขาก็ไม่ค่อยอยากมานะครับลองทำเองได้นะครับ ปิดฝาครอบนะครับ นี่ลงล็อกแล้ว ปิดฝาครอบหน่อย ต้องดูด้านไหนเป็นด้านไหนได้นะครับ นี่ลงล็อกมันก็จะเสมออยู่นะครับ นี่ลงล็อกละ ก็ประกอบตัวนี้กลับคืนตัวนี้ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับดูช่อง ดูมันมีร่องให้ ใส่ให้ตรงนะครับถ้าไม่ตรงมันก็จะไม่เข้าเองนะครับ นี่แค่นี้เองครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วครับ เรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หาคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับ ขอบพระคุณมากครับ